สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม KAPO Channel ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพูเอ๊ะมา full ทีมชาติอาร์เจนตินา oh my god เมสซี่ oh my god ดิมาเรีย oh my god โรมิโร <gasps> oh my god oh my god ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ let's go และนี่คือทีม full อาร์เจนตินาของผม ได้แก่ แอล ดับเบิลยู บาบาริออต เอส ที เออไม่อ่านละ อ่านยาก แต่ที่รู้ๆอ่ะ มีมีเมสซี่อ่ะ มีเมสซี่อ่ะ มีแม็กอลิสเตอร์อย่างเงี้ย ไม่พูดเยอะครับ ก็มีให้เห็นนะครับ ไปเจอใน rank เลย let's go
A few moments later.
และคู่แข่งของผม โอ วี อาร์ ก็ไม่ธรรมดานะครับ จะไหวปะเนี่ย บุกเขาก็เยอะกว่า กองกลางเขาก็เยอะกว่า ตั้งรับเขาก็เยอะกว่า เขาเป็นแมนซิตี้ด้วย แมนซิตี้ก็แพ้ยับอะมาดูทีมเขากันว่าจะโหดแค่ไหน โอ วี อาร์ เท่าไหร่ โอ วี อาร์ ร้อยสอง โอ้ทีมอย่างนี้แหละ โดนผมตบชัวร์คาชอก มา เดี๋ยวใช้แผนเมสซี่ คืน เอ้า โดนแย่งเฉยเลย <laughs> แล้วโกผมเหนียว แล้วโกผมเหนียว มาผมได้ ตามดิเพื่อนโอ๊ยเอาไม่ตัดอ่ะ ตั้งรับ ตั้งรับ เอา นี่ เซฟจัดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้าได้ไงแปลกๆ ดู ดูมันยิงนี่ยังสวยเลยเนี่ย ใส่ก้อย เข้าเสาสอง เอาแล้วครับ ผมโดนครับหนึ่งศูนย์ ผมจะแก้เกมยังไงคอยดู ผมแก้แน่เกมอ่ะ เอ้า จ่ายอะไรโหล จ่ายอะไรโหล ผมแก้เกมนะครับ ผมไม่ยอมหรอกสกอร์เนี้ย มันสกอร์เปลี่ยนเกินไป เลยเช็ค เอาฟาวดิ แล้วแก้เกมตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ชิวจัดอะแล้วว่าไงจังหวะนี้ เดือดจัดอะฝั่งเขาได้เปิดแล้วว่าไง ฝั่งผมปล่อยบอทวิ่งเล่นไปก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว สวย ตัดสวย ฝั่งเขาได้ทุ่ม ทุ่มไปตัวนี้ชัวร์ปิด ปิดให้หมด อ๋อ เปลี่ยนตัว ส่งคืนอะตัด จุดโทษ ทางนี้ เอ้า โหเสียเลยอ่ะจุดโทษอ่ะผมเสียเลยเนี่ย ตีนมันโดนแล้วนะแต่มันปัดไม่ถึงอ่ะโอ้ แอสซิสเลยอ่ะ สองประตูต่อหนึ่งแล้วผมจะแก้เกมยังไงผมไม่ยอมอยู่แล้ว คนดูก็รู้ผมไม่ยอม โอ้ใบเหลืองได้ไงวะโหล เกมไม่ยุติธรรมเลย สวย ปัดหน้าเค้กโหลโหล โหลสวย แม็กลิเตอร์ ตัดโอ้โหไม่ได้ว่ะฝั่งมันตัดดี ดิ เนี่ยหลุดดิ แล้วกันเป่าทำไมวะมาเป่าตอนนี้อ่ะโอ้ย ฮ่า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 มาดิ แม่งส่งสติกเกอร์แม่งส่งสติกเกอร์อย่างนี้ใส่ผมอ่ะผมยอมได้ที่ไหนอ่ะโหล เดี๋ยวผมยอมอ่ะเปิดบุกเลย ไม่เปิดเปิดสมดุลด้วย แม็กลิเตอร์ว่าไง ตัดมา เอา ตัวผมไม่เอาบอลเลยโหล โหลละสวยตัดสวยเคลียร์ดิ โหล ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ สวย จ่ายสวย จ่ายสวยชิงสวย ชิงสวยชิงสวย โอ้โหฟาวดิอย่างงี้ ผมได้ผมได้ โอ้โหแม่งปั่นว่ะเฮ้ยแม่งปัดอ่ะทุกคนจะไหวไหมเนี่ยหม่งเข้าเลย โหลหม่งดิ เอ็งภาษาเบดองบานาเบหอยบานามาให้ เมสซี่ จิ้มเข้าสอง ซันไม่ใช่ว่ะ สองประตูต่อสองเอ้ยสองประตูต่อสองถูกแล้วมา โคตรเดือดอะ แล้วว่ายังไงจังหวะนี้ เจ็ดสิบนาทีสุดท้าย ใครจะยิงใครจะยิงใครจะเหลือใครจะรอด เอ้ยมันบุกมา กลับไปกลับไป ตอกไปโอ้โหไม่พ้นไม่เป็นไรใส่ใส่เต็มข้อ รอดเต็มแข้ง ส่งส่งชิงชิงชิง จิ้มเข้าเสาสอง อุ้ยไม่ซ้ำไม่ได้ว่ะ เกือบได้แล้วเมื่อกี้เกือบได้ลูกแล้วทุกคน เกือบได้ลูกแล้วโหล เคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อน สวย
A few moments later.
แล้วจบครึ่งหลังไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสอง อะไรอะไรกาก อะไรกาก ขนาดทีมโหดๆยังโดนผมอ่ะ ยังโดนผมฉุดอ่ะคิดเอาแล้วกันกระจอกแค่ไหนอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมฟูลอาร์เจนตินานะครับเจอกันคลิปหน้าทุกคน